แต่ว่าง่ายเลยนะลูกพี่ดีใจเลยนะ
อืม
แบบนี้เนี่ยชอบใจเลยบอกเออ
พี่นิกร
อืมทำไมทำอย่างนี้
<laughs>
เรา
ฟักทองญี่ปุ่น
เป็นลูกเลย มันตายแล้วเป็นตัวผู้
เฮ้ยมันยังไม่ติด นี่นี่ดูดูคนรดน้ำ
เป็นฟักทองตัวผู้
คนรดน้ำบอกว่าขึ้นดีมากเลย
มันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วแต่มันเป็นตัวผู้ได้แล้ว
จบแล้ว จบแล้วงานนี้
เออจบแน่นอน
<laughs>
เจ๊เอ้าข้องออยู่นี่ อ้าวมันต้องใช้ข้างในนี่หว่าส่งไปทำไมข้างนอกมัน
ยังไงดีวางแผนก๊อกน้ำยังไงเนี่ย
เอามาให้แล้วแต่ก๊อกไม่รู้อ่ะ
ไปดูก่อน
อ่าไปดูก่อน ไขควงแบนใช่ไหม
ครับ
ท้ายสุดเลยนะ
ครับผม
ครับ รู้รู้จักหมดไม่รู้อยู่อย่างเดียว
ว่า
ไม่รู้เรื่องเลย
เหมือน
อันนี้สำคัญ
เหมือนกัน
ไม่รู้เรื่องเลย
เหมือนกัน
ไม่ต้องมาได้ประโยชน์มันไม่ได้ไป มันมีประโยชน์แต่เรา
ไว้ ไว้ที่เดิมมันนะ
แต่เราไม่ต้องการใช้มันไง
เราจะไปเก็บไว้
ไอ้ตรงนี้ก็เหมือนกันไม่ใช้งานอย่างอื่นได้
จะไปเก็บไว้
เออดีอยู่
ก็จะไปซื้อของแล้วเหรอ
มันก็ต้องซื้อดิกูไม่ซื้อเราก็ไม่ได้ทำเดี๋ยวเราก็จะไปรับแล้วอ่ะ
อ้าวแล้วอันนี้มันไม่ใช้แล้วเหรอเนี่ย
ฮะ
ไม่ใช่เหรอ
หมดแล้วพอแล้วเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวตังค์แค่นิดเดียว สองก๊อก เพราะพี่หมูเขาก็ห่วงห่วงอยู่ไม่อยากจะใช้เงินทั้งหลาย วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วครับการทำงาน ระบบประจำวัน
ลุงกรจะไปไหนเนี่ย
ของช่างลูกผสม <laughs> ช่างลูกผสม
กราบสวัสดีทุกคนตอนช่วงบ่ายๆก็ด้วยผมทุกคนก็
เออนั่นแหละนั่นแหละแจ๋วแจ๋ว โอ้
ก๊อกน้ำรั่วใช่ป่ะลุงกร
ก๊อกน้ำมันมันสายยางรั่ว
ลุงกรจะมาเดินก๊อกน้ำใหม่ทุกคน มาได้ไหมเนี่ย
นี่ไงหัวมีพอดีเลย
นี่ไง
หัวก๊อก
จบแล้วพอ
เออ
ได้แล้ว
แต่ไม่ได้เดี๋ยวน้ำฉีดกระจายอยู่เนี่ย
ฮะ
น้ำฉีดกระจายอยู่ต้องเอาสายดีๆมา
อ๋อ
เอาหัวนี่
ลุงกรลุงกรต้องลงประมาณเนี่ยท้ายสุดๆเลยอ่ะเพราะว่า มันอยู่ตรงนี้ลุงกรจะได้ไปง่าย
หนึ่งสองสาม
ๆเออ
สามเดี๋ยวกัน เดี๋ยวกัน หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าแบ่งครึ่ง
อืม
หนึ่งสองสามเลยเงี้ย
อะไรนะอะไรนะ
ได้ไหมล่ะ ใช้ก๊อกเดียวยิงสองฝั่งเลย
ได้เลยอยู่แล้วระดับระดับ
คิดคิดไว้เฉย
ช่างใหญ่
ไปขึ้นไปเล่นดูก่อน ขึ้นเล่นมั่งเล่นเล่นจริงขึ้นจริงมั่ง โอ้ยตรงนี้มีหัวเสาด้วย
ขึ้นไปนำเนี่ย
ไม่ใช่ไอ้ตรงนี้มีหัวเสาด้วยดิ
ประเทศได้เคเบิลท้ายแล้ว
แต่สวยด้วยฮะ
ได้เคเบิลท้ายแล้ว
เอาไปใช้มัดเอาเหรอ ตั้งหลายตัวอยู่นะพี่พี่เท่
นี่ทุกคนลุงกรจะเดินก๊อกน้ำใหม่เพื่อรดน้ำสวนผักเนี่ย
ไอ้ตัวนี้ออกเลย
ดูบรรยากาศ
ยืมไอ้ยืมไอ้ควงมันดิ
เราตัดครึ่งอ่ะ อ๋อคือว่าลุงกรจะไม่ใช้เป็นนู้นแล้ว
ไม่ตัวไม่ใช้ตัวนู้นแล้ว
จะยิงลงล่างเลย
เออตัวนู้นอาจจะฉีดล้างหน้าบงหน้าบ้านทางนู้นพออันนี้ยิงลงนี่เลยแล้วก็อยากจะไปไหนก็เราก็ไปกัน
อ๋อโอเค เข้าใจ
แต่เราก็มีตัวท่ออยู่อะไรครับ อ่าตัวเล็กได้แล้วตัวใหญ่อ่ะ
นี่ไงจบแล้วไม่ต้องไปซื้อแล้ว
ตัวใหญ่ไม่ต้องซื้อ
ตัวใหญ่ก็ได้เลยเนี่ย
มันเข้าไม่ได้เหรอ
ฮะ
มันเข้าไม่ได้ลองดูดิ
ไม่ขายก่อนยังไม่ได้ขายดูเลย
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมจะให้คลายเขาเขาเถียงผมอ่ะอ่ะเนี่ยโยนให้แล้วเนี่ย มันจะเข้าได้ยังไง ถ้าคลายไปมันก็หลุดแล้วหลุดเหลี่ยมอ่ะ นี่จะหาว่าผมเงินนี่อ่ะยิ้มยิ้มให้ควงเลยดิ
ไปกงแส
ไม่อยู่ข้างอ้าวตายฮะ <laughs> นี่จะตัดตรงนี้
รับลุงกรรับไอ้ที่โยนมาแล้ว
อ้าวอย่าไปตัดตรงล็อกดิ
อ้าว แล้วไม่ตัดตรงล็อกมันจะลงข้างๆอันนี้ได้ไง เสามันนะ หรือจะลงข้างๆอื่นไม่ต้องข้างเสาใช่ไหม
ตอนนี้ได้ป่ะ
เสานู้นก็ล็อกเหมือนกัน <laughs> ล็อกทุกอันนะตอนนี้
ตอนนู้นอ่ะ
<laughs> ผมล็อกไว้ทุกอัน ถ้าหัวเสาอ่ะ ขอใครควงแฉกด้วยแล้วเข้ามาข้างในพี่เช่
ครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวจะไปซื้อเดี๋ยวไปซื้อให้
ซื้ออะไรอีก
ซื้อซื้อตัวใหญ่ไงตัวล็อกไง
อันนี้โครงโครงการใหญ่ใช่ไหมเนี่ย
ก็ไม่ใหญ่นะก็ถือแต่ว่าแต่ว่าง่ายเลยนะ
บ้านสวนนะ จะทำเป็นบ้านสวนนะครับ
แต่ว่าง่ายเลยนะลูกพี่ดีใจเลยนะ
อืม
แบบนี้เนี่ยชอบใจเลยว่าเออ
พี่นิกร
อืมทำไมทำอย่างนี้
<laughs>
<laughs> ไม่มีอะไรถูกใจแหละ
อากาศดีมากเลยครับ วิวสวยงามมาก ดู
อืม ถ้าถ้าถ้าเราถ้าเราลากสายแล้วฉีดแล้วเรามาเก็บอะไม่เป็นไรแต่ถ้าเราละไม่ลากสายฉีดปุ๊บเนี่ย
ทุกคน อืม ก็เหมือนที่ผมบอกเมื่อเช้าว่าถ้าตอนนี้
เวลาเราตัดหญ้า อืมตัดหญ้าปุ๊บนี่มันวุ่นเลย
ก็คนคนที่คนเข็นขยะใช่ไหมคุณกรณ์เขาเก็บ
เออ แล้วพี่ใหญ่ไม่เข้ามาข้างในไปทำไมไปนู้นอ่ะโยนเอาเหรอ
ไว้หมดเลย ก็ตึกตึกตรงนู้นทุกคนคนเก็บขยะดึงท่อแป๊บไปดื้อๆเลยผมทวนดึงแล้วขึ้นรถ
อ่าแล้วแต่ ไอไอท่อเล็กนี่ชัวร์แน่นะพี่ ไอท่อเล็กนี่ชัวร์แน่นะ ที่ที่ว่าเราจะเอาไว้นั่นน่ะ
เอาละ
แหม ยิ่งกว่ายิ่งกว่า
เป๊ะ
ยิ่งกว่าอาจารย์อีก
เอ้ามันมีอยู่นี่ไม่ใช่เหรอที่ลากกันมาตอนนั้นไปไหน
เออว่ะ
ลากไปทิ้งแล้วเหรอ
เอาไปกินแล้ว
ไม่ไม่ไม่เราเอาไปทิ้งแล้ว
เอาไปทิ้งเลยใช่ไหม
ยาวเลยไอ้นั่น
ไม่เป็นไรเราเอาของใหม่ก็ได้
มันอยู่อยู่ที่อีกโกดังหนึ่งหรือเปล่า
แต่เราไม่ต้องการมากจากนี่ลงไปนี่กี่เมตรเดาๆเอา
สาม
แต่เราเราเอาแค่ถึงไอ้ตรงนั้นไอ้สารปูนอะ
สามเมตรได้ป่ะ
สารปูนล่างอะ
ไม่รู้
ตัดมาเผื่อก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปตัดตรงปลายสามเมตรนะ
อืม นั่นแหละ
เรา
ฟักทองญี่ปุ่น
มันเป็นลูกเลย
มันตายแล้วเป็นตัวผู้
เฮ้ยมันยังไม่ติด นี่นี่ดูดูคนรดน้ำ
เป็นฟักทองตัวผู้
คนรดน้ำบอกว่าขึ้นดีมากเลย
มันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วแต่มันเป็นตัวผู้
เฮ้ยดีจริงไหมคุณว่าดีไหมผมรดน้ำเนี่ยมันขึ้นดีไหม
ตกมั้ยนะกูว่าจะตก <laughs> เอาดื้อๆเนี่ย
ผมมารบกวนลุงกรณ์ปะเนี่ย
อ้าวเรียบร้อย ไม่ไม่รบกวนคือคำว่ารบกวนไม่พี่พี่เช่พี่เช่ พี่เช่โยนโยนไอ้นั่นให้พี่พี่อู๊ดเลย
โยนอะไรเล่า
โยนในตัวไอ้ตัวสามทางอ่ะ ให้พี่อู๊ดจัดเลยเอาขาหน่อยขาหน่อยขอลงหน่อย
เดี๋ยวผมลงก่อน
อืม โยนสามทางให้พี่อู๊ดเลยแล้วก็ต่อมาต่อเลย ได้ได้ซื้อตัวล็อกก่อน ไอหัวนี้ หัวพิเศษ
ตอนนี้คนเริ่มงอแล้ว
งออีกงออีกอ้าว ได้แล้วพี่เท่ เท่
จบ
ต้องงอได้แล้ว
จบแล้ว จบแล้วงานนี้
เออจบแน่นอน
<laughs>
พี่เท่อยู่นั่นป่ะน่ะ ยุทธเท่อยู่นอกป่ะ
ครับ อยู่
พี่เท่เอ้าเขางออยู่นี่
<laughs>
อ้าวมันต้องใช้ข้างในนี่หว่าส่งไปทำไมข้างนอกมัน มันต้องใช้ตรงหัวนี่ไงลงไปไง
ฮะ
มันต้องใช้ตรงหัวลงอย่างนี้เขางอ
ไม่แล้วก็เอามาไว้นี่อยู่แล้วนี่
เออเราต้องมาไว้ตรงนั้น เราบ้าไปแล้ว
เอา เหล็กรัดอยู่ไหนเหล็กรัดไอ้เท่เหล็กรัด
เหล็กแล้วก็ต้องซื้อดิมันถึงที่ไหนอ่ะ
เอ้ยมึงรัดท่อใหญ่กว่า
เดี๋ยวรัดท่อใหญ่ดูก่อนว่า
อ่านี่เขางอลงนี่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเขางอไปใช้นี่
ใส่ท่อใหญ่ได้ไหมครับ ครับ
มีดเอาป่ะ คัตเตอร์นะ
ก็ที่ตัดเราก็มีอยู่ไม่เอาคัตเตอร์ทำไม
นะ
ที่ตัดเรามีอยู่
นี่เหรอ
ใช่
เรียบร้อยแล้วล่ะ แต่สองสามเดินมาแป๊บๆเมื่อเช้าเห็นเลยเดินมาแป๊บนึงรถของ สงสัยจะจ๊อบไปแล้ว ยุด ช่วยเอาตัวตัดตัดโยนโยนมาหรือตัดให้หน่อยก็ได้
เดี๋ยวผมโยนไปให้ รอก่อนแป๊บหนึ่ง
ตัวนี้เลยไหมล่ะ
มังกร
ฮะ อ่ะโยนมา โยนมาเลยเออ
จะเสร็จไหมเนี่ยวันเนี้ย
ไม่มีอ่ะ ก็แก๊กก็แก๊กอย่างนี้อยู่ ของก็นู่นยังไม่รู้จะไปเอาเวลาไหนเลย
โอ้น้ำก็แห้งแล้ว
รอลุงกรไปซื้อของไก่เทศอยู่เนี่ย
แล้วนิวไปไหนอ่ะ
ไม่รู้นั่งอยู่ฝั่งนู้น
ไม่เห็นมี
ป้าแตนมาเก็บของไปทำมาม่ากินแล้วทุกคนเนี่ย
ผัดมาม่าเนี่ยไม่ผัดปลากระป๋องกินข้าวเปล่า
อืม กับปลากระป๋อง มีดอกแคด้วยทุกคนดู
น้ำลด น้ำลดอย่างมากเลยเนี่ย
เยอะแต่ก่อนเนี่ยมันเท่าไม้อะดูดิตอนนี้เลย จะเมษาแล้วไงมันก็ลดไปเรื่อย
ปลาไปอยู่ไหนหมดปะทีเนี้ย ปลาก่อน
อืม ต้องหาที่ใหม่ไว้ป่าแล้ว
อุดหลุมแล้วก็เอาผ้าใบมาปูอุด
นั่นแหละ ดูแลมันหน่อย โอ้โหได้ยัง มังกร
รถมาแล้วเหรอ รถมาแล้วเหรอ
คนรอจนลิ้นห้อยแล้ว
รอจะลิ้นห้อยแล้ว
โอ้โหพระเจ้า ยังไงดีวางแผนก๊อกน้ำยังไงเนี่ย
เอามาให้แล้วแต่ก๊อกไม่รู้อ่ะ
ไปดูก่อน
อ่าไปดูก่อน <laughs> ไขควงแบนใช่ไหมเดี๋ยวผมเข้าข้างในนะเสีย
ไปเดี๋ยวผมรอข้างนอก
เออ
เฮ้ยไอตัวตัดอ่ะ
ตัวตัดอยู่ด้านนอกไง
เดี๋ยวเอาตัวตัดไปเอาท่อก่อน
ไปเอาท่อไหนอีก
แบบท่อต่อที่ลงมาจะเอาท่อไหนต่อลงมาแล้ว
ถ้าเขาลุงกรโยนมาฝั่งนี้แล้วเนี่ย
นะก็เอามาฝั่งนี้แต่ท่อเราอ่ะท่อเราอ่ะ
อปังเมน
อ่ะบางแมน ท่อเราอ่ะบางแมน ทั้งไง
ไปซื้ออะไรมาแบ่งกันกินก็ได้
ไม่เดี๋ยวผมจะตัดตรงนั้นไง
ตังค์อ่ะไปซื้ออะไรมากินหน่อยจะได้
อืมเดี๋ยวรองบประมาณให้มันเหลือก่อนดีกว่า <laughs> งบไม่เหลือเดี๋ยวจะเข้างบหลวง
ดูเหงือเหงือออกแตกพักเลย อากาศดีมาก
ตัดได้ไหมเนี่ย
ไปเลย
ดูมะละกอโดนเดดดิ
โอ้โหเฉา
รดน้ำยังไงเนี่ย
เฉา
คนรดน้ำยังไงเนี่ย
ฮะ มีตายอ่ะ
อ้าวก็เห็นเห็นอยู่อ่ะ
ทำอะไรก็ผิด
โอ้โหเนี่ยท่อยาง
น้อยใจ น้อยใจแล้วทำอะไรก็ผิด
เอ้ยบอยไปละไปมองเก้าอ่ะ
โอ้ลุงกรนี่ยาวมากเลยนะ
ก็จะเอาไปทำไมมากๆมายขนาดนั้น
จะเอารอบสระเลยใช่ป่ะ
อาจจะเอารอบผ่าเลยใช่ไหม <laughs> โดนแน่ โอ้ยจาน
นี่ไงตัว
นี่ พอต่อนี่ก็มี
นี่เอาไปจัดการเลยนี่
เอาไหม
เอาอันไหนใช้ได้เอาไปเลย
เอาบ้างเลยไหม
เออ
ไปนู่นเลยนะ
เพราะว่าบ่ต้องต่อแล้วองค์กรน่ะมันสาบกหมดแล้วนะ
เออต่อใส่น้ำได้ไหม
อะไรแล้ว
โอ้ยมรสุมชีวิต
มรสุมอย่างหนัก เราต้องผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้
อืม
ลุงกรได้ทำการไปซื้อของมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะใส่แล้วทุกคน
เดี๋ยวทิ้งไว้นี่ก่อน
อ่า
ไปงานนู้นต้องมีตัวนี้ตัวนี้ ตัดแล้วก็ต่อเกียบจบ
งานข้างบนก่อน อืม ไปไหนอีก
ไป ฮะ
ไม่ขึ้นข้างบนเหรอ
ข้างบนไงก็ไปตัดต่อหัวให้จบก่อนไง
อ๋อโอเค อ๋อไอตัวที่มันชำรุดนั่นนะ
อ่าตอนที่มันรั่วเราเคลียร์
อ๋อ
เคลียร์ตรงนี้ปุ๊บเราก็ค่อยเคลียร์ตรงนู้นต่อ
พอดีมีปัญหาอันดับแรกคือว่ารั่วเราก็เลยได้ทำนะ
ไม่งั้น
พอเดินออกมากับลุงกรเดินออกมาข้างนอกน้ำพุ่งปี๊ด
น้ำปุ้งปิ๊ด
ขึ้นมาดูอ๋อท่อน้ำแตก
พุ่งไงไงปิ๊ดปิ๊ด
ปี๊ด <laughs> ท่อน้ำรั่ว
<laughs> น้ำเราอะ ดีเขาไม่บอกน้ำน้ำบ้าอะไรปิ๊ดปิ๊ด ได้
คนดู ลุงกรกำลังซ่อม เดี๋ยวเราให้ลุงกรซ่อมก่อนนะครับผมทุกคน ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะตก
อืม
ตกไม่ได้ตกคนเดียวเนี่ยผมตกคู่เลย
อืม
งานพักงานยาวเลยทีนี้
โอ้โหทำได้ไงฝีมือมากเลยนะ ทำเป็นท่อท่อนะ ท่อแตกตรงนี้ ตัด เหมือนมืออาชีพไหมนี่เนี่ยเห็นไหมเป๊ะ
โอ้ย
โอ้โห
ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย ไปรับเหมาทำประปา
มันฟุก มีดอ่ะ บอกบอกพี่เจบอกพี่เจขอมีดนะคัตเตอร์คัตเตอร์
ไม่เราใช้ตัวนี้ตัดก็ได้
ตัดจะผ่ายังไงแต่จะผ่าเพราะมันเข้าไปอย่างนี้ลำบากนะ
ไหน
เนี่ย มันแบนติดอย่างนี้ดึงไม่ออกแล้วนะเนี่ยเนี่ย ถ้าไม่ผ่าออกจบ
เอาครีมมันหนีบดึงดิ
เอาลองดูลองดูถ้าไม่เชื่อ ลุงรู้นะสาวอ่ะ เนี่ยเอามาให้ใส่คลิปหน่อยสิ โอ้โห อันนี้มันรัดกาวด้วยเว้ย
ไม่ใช่กาวไอตัวนี้
เราจะเอาที่ไหนมามาใส่เลยทีนี้เราไม่
สีขาวเขาเรียกว่าอะไรนะ
cable tie
อ่า
ใช่อ่ะ
ไม่ใช่เทปมันคล้ายเขาเรียกว่าอะไรนะ
เทปพันเกลียว
เทปมันเกลียวนั่นแหละ
อืม
ระดับนายช่าง
โอ้แล้วจะมายังไงล่ะเนี่ยมันไม่มาแล้วเนี่ย
ใจเย็นค่อยๆตะล่อม
ไปไปดันไปดันทางนู้นให้หน่อย
ครับ
ท้ายสุดเลยนะ
ครับผม
ครับ รู้รู้จักหมดไม่รู้อยู่อย่างเดียว
ว่า
ไม่รู้เรื่องเลย
เหมือน
อันนี้สำคัญ
เหมือนกัน
ไม่รู้เรื่องเลย
เหมือนกัน ไป ยังไอตัวล็อกตกแล้ว
ฮะ
ตัวล็อกตก
ต้องใช้แล้ว
จะเสร็จไหมเนี่ยวันเนี้ย
ตั้งนี่แม่ง ลำบากใจเหลือเกิน
โหดูที่เก็บ
โหแม่งหมดแล้วมั้งเนี่ย
อะไร
หน้าทดรับหมดแล้ว ล้าวด้วยโอ้ย
เอาเอาล่วงที
ใส่ไม่หมดแต่มันกางเกงแถวแถวกระโปรงแถวอะไรนี่ยัดไว้ ที่เก็บเครื่องมือ เห็นไง
นี่ทุกคนดู ดูผมนั่งก่อน
เออเยี่ยม
เพราะผมจะเก็บบันทึกภาพวีดีโอให้กับลุงกรนะผมทุกคนเพราะว่าผมเป็นตากล้อง
เออ เออ
ลุงกรนกกระปูด
ไหนอ่ะ
ไปแล้ว
ออกจากไหนไป
ออกจากผักตบชวาเมื่อกี้
เหรอผักตบอย่างนี้ยังซ่อนตัวอยู่เหรอ
ใช่มันเย็นไง
ไม่ใช่มันต้องหาที่เย็นๆ
มันมีน้ำ
เออ มันเตรียมรอจะกินหรือเปล่าปลาดุกปลาซ่อนปลาสร้อย
อืม
ฝั่งนู้นเลยทีนี้จบข้างล่าง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปเก็บ
ไม่เกี่ยวกันคนละอันนั้นนะ เฮ้ย มันต้องมีรัดนะเนี่ย ไอ้นั่นน่ะ ถ้าเทปอ่ะน้ำจะรั่วเปล่า
อืมลองดูก่อน
เดี๋ยวก็แกะกันอีก
อืม
เลยลองดูก่อนเนี่ยแกะอีก <laughs> อ้าวรั่วแกะอีกแล้วโอ้โห
คือว่านี่เราเสร็จตรงนี้ก็เสร็จแล้วใช่ไหมก่อน
เสร็จแล้วแล้วก็ลงไปข้างล่างก่อนไง
เปิดน้ำ
ลงไปข้างล่างฝั่งนู้นก่อนแล้วก็เปิดน้ำ ตรงข้างล่างยังไม่ทำเลย
อ๋อ อ๋อต้องไปต่อก็เปิดน้ำข้างล่างอีก
ต้องไปก่อนนะกองเปิดน้ำก่อน
อืม
แต่รั่วผมดูแล้วรั่วหมด
นักวางแผนมากเลยคนนี้
ตอนที่ผมดูผมรู้รั่ว
นี่เขาเรียกวางแผนการไกลไง
เนี่ยถ้าอีกหน่อยนึงก็ได้เลยแจ๋วเลยเนี่ย
อืม
มันจะหลุดอะ ทำไม ไม่เข้าวะ
ค่อยๆดัน อืม
ถ้ามีค้อนแจ๋วเลย ฮะ ได้แล้ว ว่ากันใหม่
มันยันเข้าหากันแล้ว ล่วง
ไม่รู้อะไรบ้างโอ้ยอันนี้ร่วงหนักเลย
คัตเตอร์
เอาไงดีพี่อุ๊ด
พุ่งแรงแล้วเมื่อกี้เปิด
เอาไงดี เอาแค่ตรงนี้หรือว่าเอา เอาแค่ตรงนี้ดีกว่าเนาะ
ใช่
นี่นะ
ได้
เผื่อจะได้ซ่อนมันด้วย ใช่ป่ะ
จริงด้วย
เผื่อได้ซ่อนวาล์วด้วย
ใช่ใช่ ลองมือลงก่อน
อืม
เป็นห่วงแล้วเนี่ย
มีส่วน
ยังไม่มีคนช่วยทำงานเลย
ใช่มีส่วนไม่ช่วยทำงานว้า โอ้โหสาดีใจมีคนเป็นห่วง ที่ไหนได้ เป็นห่วงจะไม่มีคนช่วยทำงาน ลำบากใจเหลือเกิน
บอกให้เทศเปิดปะเนี่ย
หืม แต่แต่นี่ไม่รู้หรอกเพราะว่านี่มันพอดี อันนี้มันฟิต
อยากเห็นน้ำพุ่งปิดปี๊ด นี่จะได้ลากน้ำลากใส่น้ำรดน้ำตอนเช้าๆแบบว่าสบายใจแล้วลุงก่อน ต้องมาเหนื่อยเดินลากไปลากมานะทุกคน ลุงกรบอกว่าไม่มีใครช่วยกูเลย
ไม่เป็นไร อ้าว
อ้าวโอ้พระเจ้า
พระเจ้าแล้ว ตัดใหม่อีกแล้ว
ดึงออกก่อนก็ได้
อืม ใครจะเลี้ยงไอติมวะ ช่วงนี้คงไม่มีใครเลี้ยงใครแล้ว
ช่วงนี้ไม่มีใครผมก็ไม่มี
<laughs>
ช่วงขัดสนแล้วลุงกร
อืม มั่นใจว่าโอกาสที่มันจะรั่วยาก
มันเป็นเป็นท่อเล็กเหรอ
เออ มันเป็นเสียบเข้าฟิตหมดเลยไง
อืม
อืม แต่ไอไอหัวท่อท่อนู้นกับไอท่อเขียวอ่ะ มันไม่ฟิต
ตัวใหญ่
ไอท่อเนี้ยมันฟิตเพราะมันเป็นของมันเอง
อืมให้เทพเปิดเลยปะ
อ่ะ ลองเลย
เท่เท่เปิดน้ำให้หน่อยเปิดน้ำได้แล้วลุงกรบอก
ขอ ขอ
ลุงกรลุงกรพุ่งไปนู่นนะอย่าพุ่งมาผมนะ
เออ
เช็ดน้ำหน่อยโอ้โหนั่นแหละสุดยอดดีมากเลยลุงกรภูมิใจไหม
ฮะ
ภูมิใจไหมครับ
มันน่าภูมิใจตรงไหน
<laughs>
รั่วแล้วเนี่ย
เอาทำไมรั่ว
ก็เขาปิดแล้วอะ
ไอเทมปิด
อะไร
ใช่
แล้วไม่รีบปิด
ก็คือว่ามันสำเร็จแล้วไง
ก็งาน
ไม่รั่วก็ดีแล้ว
งานยังไม่จบเลย
อืม
เดี๋ยวไปเอาท่อยางก่อน
ใช่เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวลุงกรจะมาต่อท่อยางเพิ่มนะผมทวนยังไงก็เดี๋ยวประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวผมก็จะลาไปก่อนแล้วผมกับลุงกรน่ะ
ลาแล้วเหรอ
ลาแล้ว
ลาแล้วแก้วตา
ใช่ เอาลุงกรฝาก เอฟ ซี หน่อยแล้ว
เอ้ยแล้วสีดำอ่ะ
สีดำหน่อย
ต่อตรงอ่ะผมเอาต่อตรงมาด้วยนะ
เอาฝาก เอฟ ซี ก่อน
สวัสดีครับพี่น้อง ฝากติดตามด้วยนะครับ
โอเค ครับผมทุกคน
อุด
ผมลาไปก่อนครับผมทุกคนบ๊ายบาย
ทุกคน
สวัสดีครับ
ทุกคน
โอ้ทุกคนดูดิลุงกรไปเอาท่อยางมาแล้ว
สะใจเลยทีเนี้ย
เมื่อกี้ว่าจะลา เอฟ ซี ไปแล้วบอก เอฟ ซี ว่าจะลาแล้วว่าจะประมาณนี้ก่อนทุกคนแต่เห็นเต๋อก็เลยถ่ายให้ทุกคนได้เห็นท่อยางซะหน่อยใช่ไหมลุงกร
ครับพี่น้อง
พี่น้องโอ้เสียงดังแรงดีมากเลยโอ้นี่ทุกคนท่อยางของลุงกรเอาไว้เดินรดน้ำรดผักนะครับผมทุกคนสุดยอดโอเคครับผมทุกคนก็เดี๋ยวผมจะลาไปก่อนนะครับ
จะถึงไหมเนี่ยมันจะถึงไหมเนี่ยคิดว่า
ฮะ
มันจะถึงไหมตรงนู้นอ่ะ
ถึง
ถึงเหรอ
ทุกคนผมลาไปจะลาไปก่อนครับผมยังไงก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามากดไลค์แล้วก็กดติดตาม
เออ
ผมและผมทุกคนที่ติดตามรับชมผมกับลุงกรกันด้วยผมทุกคนก็อย่างน้อยก็
เป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจให้กันนะผมที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเรากันด้วยผมทุกคนขอบคุณมากๆครับผมทุกคนบ๊ายบายครับผม
อืม
สวัสดีครับ
พี่เท่ทำไมไม่เปิดนานๆเลยวะ